สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องผู้รักในการเกษตรท่านที่เคารพครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ยืนอยู่ที่หมู่ 5 บ้านหนองแพงพวยตำบลเนินค้ออำเภอแกลงจังหวัดระยองที่นี่ครับได้รับทราบมาว่า เขานั้นซื้อสวนมาแล้ว9ไร่มีทุเรียนปลูกอยู่แล้วเนี่ยนะครับเป็นพันหมอนทองปลูกมาแล้วประมาณ3 ปีครึ่งแต่ว่าต้นนั้นก็รู้สึกว่าไม่โตเท่าที่ควรใบอะไรก็ไม่สวยงามวันนี้ครับเราได้มากับท่านรองธิตาลีหอมจันทร์หรือหญิงเกษตรได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่เพื่อจะมาดูว่า2 ปีจากการดูแลต้นไม้ที่โทรมแล้วไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้วันนี้เป็นอย่างไรนั้นมาเจอเกษตรกรท่านนั้นเลยครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ปัญญาจันทร์ทองครับ
ปัญญาจันทองนะครับ
ครับชื่อเล่นชื่อต่อยครับ
พี่ต่อยนะครับ
อ่าค่ะ
ครับ
พี่ต่อยครับ ตอนนี้สวนที่เรายืนเนี่ยมันเป็นสวนของใครครับเจ้าของเขาเป็นใครครับ
ของคุณกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพนะ
ถามพี่สาวรู้ดี
อ๋อเป็นของคนกรุงเทพเขามาซื้อไว้
ครับ
และพี่ต่อยก็ได้เป็นผู้มาดูแล
ครับครับ
พี่ต่อยมาดูแลเนี่ย มาดูแลครั้งแรกเนี่ยเมื่อปีอะไรครับเนี่ย
ปีที่แล้วครับปีที่แล้ว
ปี63นี่นะ
ครับครับ
เข้ามาดูแลปี63ตอนนั้นน่ะตอนที่พี่เข้ามาดูแลเนี่ย9 ไร่เนี่ยมันมีทุเรียนสักกี่ต้นครับพี่
ก็มัน100 กว่าต้นครับ
ตอนนั้นที่คนกรุงเทพเขามาซื้อเนี่ยนะครับเขาต้องการให้เราดูแลด้านไหนครับ
ใบครับใบพวกนี้ครับต้นพวกนี้ครับตอนแรกมามันต้นไม่โทรมมันโทรมครับมันไม่โตมันแกนเนี้ยใบเล็กเนี่ย
อืม
มันอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
3 ปีครึ่งอ่ะ
ตอนนั้นต้นมาเห็นท่านรองบอกว่าต้นเตี้ยๆมันเหมาะไหม3
ใช่ค่ะ
ปีครึ่งควรต้นขนาดนี้ไหม
<laughs> ไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่ใช่ใช่ไหมเริ่มจัดการครั้งแรกการดูแลครั้งแรกนั้นเราใช้อะไรเข้ามาดูแล
ก็ใช้ตัวนี้ครับที่มาครั้งแรกเลยใช้เวอร์แพนนี่ครับทั้งนี่น้ำด้วยและผงด้วยครับ
ครับ
อืม
สองอย่างบวกกัน
เวอร์แพนไคโตซานเนี่ย
ครับ
อืม
คู่หูนี่นะ
ครับฉีดใบด้วยรากด้วยครับเพาะไปพร้อมกันเลยผมฉีดอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ฉีดแล้วก็รดน้ำตาม
อัตราส่วนเท่าไหร่
ก็จริงๆอ่ะที่นี่1 ต่อ 1ครับที่1ชุดน้ำ1,000 ลิตร
น้ำผลิตงาน
นะอ๋อ 1ชุดน้ำ1,000 ลิตรทั้งหมดเนี่ย9
ครับ
ไร่100 กว่าต้นเนี่ย เราใช้จำนวนกี่ลิตรครับ
ก็1,000 ลิตรครับ
ความถี่ห่าง
ก็15 วันครั้งครับ
ตอนที่เราเข้ามาดูแลนะมันยังไม่มีผลใช่ไหม
ยังครับยัง
อืม
หลังจากเราเริ่มต้นน่ะมาดูแลช่วงไหนของมันครับ หมายความว่าช่วงที่มันกำลังจะติดดอกหรือว่า
ก็ ตั้งยังไม่ออกดอก
ยังไม่
ยังไม่ออกดอก
ยังไม่ออกดอกมันอยู่
ออกดอกอ๋ออ๋ออืม
และตอนนั้นเจ้าของสวนเนี่ย เขามีความรู้ด้านการเกษตรอะไรนี่มั้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
นะครับ
ไปเจอพี่ต่อยได้ยังไง
ขอแนะนำโดยพี่วรรณดา
อ่าพี่พัฒนา
อ๋อพี่ไม่แนะนำพี่ต่อยมาอีกทีนึง
ครับครับ
อ๋อ
ให้มาดูแลเขา
ครับช่วยดูแลเขาที
และพี่ต่อยรู้จักคู่หูได้ยังไง
อ่า
ก็พี่นัดดาครับ
พี่ดาอีก
มา
อ่า
ผมถาม พอพี่ต่อยพ่นไปกี่วันที่เจ้าของสวนเขากลับมาดูแล้วเขาแปลกใจ
อ๋อสัก2 เดือนก็รู้แล้วครับ
เหรอ
ครับ2 เดือนขึ้นปุ๊บแล้วใบเบยขึ้นมาแล้วแต่ที่แรกมาระบบรากเสียหมดเลยรากมันแห้งไหม้หมดเลยจากรากเล็กตัวนี้ผมทำรากนั้นนี้แล้ว
ที่พี่บอกว่ารากมันแห้งมันมีปัญหาเนี่ยมันส่งผลใบยังไงบ้างอะคะ
ก็ใบก็ไปโตแค่แกนระบบรากไม่ทำงานใบก็แค่แกน
ค่ะใบเล็ก
ใบก็ไม่ดีไม่แตกใบไม่อะไรทั้งสิ้นเนี่ย
รากไหมใบแคระ
ก็คือ อ่า
ใบเหลือง
ครับ
ค่ะ
ยอดก็เป็นไม้กวาดมีไหมครับ
ครับครับ
อ่า
มีเหมือนกัน
นี่อันหนึ่งเขาแรกก็ใช้สารเคมีทางดินเยอะไปหน่อยมัน
เจ้าของ
อ๋อ
แห้งหมด
สวนเดิม
เจ้าของเดิม
มันแห้งหมด
อ๋อ
บบรากมันเค็มเกินไปผมตั้งมีลูกมันใส่ปุ๋ย2 ครั้งเองนะผมแต่แรกมันฉีดบบรากผมทิ้งเลยนะ2-3 เดือนผมไม่ใส่ปุ๋ยเลยจนฟ้าติดลูกกับผมยังจะใส่ ผมทิ้งยาวเลย
อ๋อ
ค่ะอ๋ออ๋อ
เพื่อรักษารากไว้
ภาษาละไว้รากดีทุกอย่างอะไรก็ดีหมดนะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อก็คือว่าเห็นว่าเขารากเขายังไม่แข็งแรงก็เลยยังไม่อยากใส่อะไรให้เขา
ดูลูกครับเนี่ย ผมทิ้งรากบบรากมันเลย
ลูกสวย อืม
ถ้ารากดีลูกจะไปโตตอนนี้มันรากมันเดินดีลูกมาโตเนี่ยวันนี้กี่ลูกเนี่ยธรรมดาก็ไว้6-7
ค่ะ ค่ะ
ลูกครับต้นน่ะตอนนี้ผมไว้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยอันนี้ 30-40 ลูกอ่ะ
30-40 ลูก
อันนี้ต้นเท่ากับ5
ใช่
ปีแล้วสิเพราะพี่เพิ่งมาดูได้ปีกว่า
5 ปี
ครับ
ค่ะอืม
ถ้าจริงปีแรกก็แค่7-8 ลูกนะแต่ผมไว้ 30
อันนี้คือมีลูกครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก30 ลูก
โอ้โห
อ๋อ30กว่าลูก
จริงอ่ะ
พื้น
แล้วอาจารย์ที่สำคัญคือสวย
4-5 โล 4 โล
สวยด้วย
ที่สำคัญคือสวย
พื้น 4-5เลยเนี่ย4 โล
ครับ
นั่นเนี่ย
ขึ้นกันเลย
แล้วดูภูเขาดิคะภูเขาสวยใช่ค่ะ
ลูกเสมอด้วยนะ
ภูเต็มภูทุกภูเต็มหมด
สวยค่ะสวยอืม
ทุกภูเลยภูเต็มทุกภู
ตั้งแต่ซื้อมาครั้งนี้ออกเนี่ยเขามีความยังไงบ้าง
เขาดีใจมากเพิ่งในปีนี้แหละเพิ่งได้ดู <laughs> มีลูกเยอะ
อืมอืม
เหรอ
ไม่เคยได้ลูกเลยเพิ่งได้ปีแรกปีนี้
อืม
ปีแรกปีนี้ตอนนี้มันออกกี่ต้นเนี่ย
มันออกแค่65 ต้นถ้ามีลูกนะ
ที่มีลูกนะ
65
ก็หมายความที่เราบำรุงแล้วที่มันไม่โทรมไปมาก
ครับ
ไอ้ที่โทรมไปมากก็ยังไม่ออก
นับลูกเปล่า
ครับ
นับลูกป่ะ
ก็เห็นกันว่า100-800 ลูกนะ
800กว่าลูก
ลูกละกี่กิโลครับ
โอ้ลูกละ4 กิโลมั่งจาน 4 โล 4
นี่ 4 โลมา 4 โล
โอ้โห
โลลูกละ 4โล
ท่านที่เคารพครับ
<laughs>
ปีแรก
อืม
ออก67ต้น
ครับ
ก็ประมาณ3 ตันกว่าได้3 ตัน
เจ้าของสวนก็แทบ
อืม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มโอ้
ยิ้ม
<laughs> นี่ผมใช้ตัวนี้ผมใช้ลงทุนมาเยอะนะตัวเนี้ย
อืมอืม
ถูกมากตัวเนี้ย จริงลงทุนถูกมากปุ๋ยรู้สึกผมใช้ไปประมาณแค่2
อืม
กระสอบเองมั้ง
สองกระสอบกระสอบหนึ่งก็ประมาณ
250 โล
800กระสอบ800
250 โล
อ่า
ใช่ไหม
2 กระสอบนั้นแหละ
800แต่2 16 1,600
ลงทุนแค่นี้เราใช้ตัวเนี้ยเอง
100ต้นเนี่ยลงทุนไป 1,600ปุ๋ยทั้งดินนะ
แค่นี้ ครับ
ไปทางนี้
แล้วนี่ใช้ไปเท่าไหร่
ก็มัน3-4 ชุดนะ
ใช้อย่างอื่นได้ไหมคะใช้อย่างอื่น
ก็บางทีก็บ่อยไม่ฉีดมั่งไม่ฉีดมั่ง
มีพวกแมลงพวกราพวกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ถ้ามีแมลงฉีดแมลงเดียวอันนี้ก็แมลงไม่ใช่ฉีด
แล้วพวกเพลี้ยเพออะไรพวกนี้ยัง
ก็มีน้อยหนอนแทบไม่มีเลยเนี่ยเพี้ยก็ไม่ค่อยมีน้อยส่วนน้อยอ่ะ
แต่ถือว่าดูแลง่ายใช่ไหมคะเนี่ย
ง่ายคือไม่บุญไม่ยุ่งเมื่อ
นี่ ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากมากถ้าไปแค่ฮอร์โมนตามบ้านมันก็เหมือนอ่ะมาเรียกแมลงมาเยอะตอนนี้ไม่ค่อยมีแมลงเท่าไหร่
ตอนนี้พี่ต่อยไปดูแลกี่สวนแล้ว
อืม
อ๋อก็หลายสวนครับที่บ้านก็2-3 สวนแล้ว
ที่บ้าน 2-3 สวน
แต่ก็ต้องถือว่าดกนะคะเนี่ยแล้วแต่ละต้นเนี่ย30-40ลูกนะคะอาจารย์แต่ละต้นแต่ละต้นแล้วก็คือ30-40ลูกสำหรับทุเรียนปีแรกนะคะ
เหรอครับ
ครับ
มันลูกมันสวยด้วยนะอาจารย์
เสีย
ด้วย
ไม่ใช่ว่าลูกเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนะ
มีบ่
ใช่ไหม
แล้วอย่างในช่วงที่เขาเป็นลูกแล้วอะคะพี่ต่อยใช้ยังไงอะใช้ถี่ขึ้นไหมหรือช่วงที่แตกใบอ่อนเป็นยังไงบ้างผ่านมาที่ผ่านมา
ก็ มันแต่อ่อนหลายอย่างคือถ้าคุบดินด้วยนะในดินด้วยนะถ้าดินเราตัดยางบ่อยจะร่วงมากถ้าเราให้ระบบน้ำมาสม่ำเสมอ
ค่ะ อ่า ต้องคุมดิน
ปล่อยให้ดินชื้นหญ้าปิดๆหน่อยก็
ค่ะค่ะ
มันชื้นเสมอก็ไม่ค่อยร่วงส่วนเนี้ยผมไม่ได้ตัดหญ้านะผมทิ้งหญ้าแค่เขาเลยนะ
อืม
อ๋อเหรอครับ
ผมมาตัดตอนลูกขึ้นลูกนี่นะผมตัดมาในที่แล้วเองเนี่ย
อ๋อ อ๋อคุมดินให้ชุ่มไว้ให้ชุ่มชื้นอ๋ออ๋อ
คุมดินชุ่มเสมอมันปรับเสมอไม่อากาศไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวไง
อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะ
เทคนิค
เทคนิคอีก
ของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ
นี่แต่คนเหมือนกัน แล้วลูกยังเนี่ยนี่ยังไม่ร่วงถ้าเป็นลูกติดทุกลูกเนี่ยอยู่มันไม่ร่วงเลยเนี่ย
อ่า ติดทุกลูกอ๋ออันนี้ได้แต่งไหมคะเนี่ย
ไม่ได้แต่งเลยเดี๋ยวมันแต่งมันเองไม่ต้องสนใจมัน
อ๋อค่ะ
เหรอครับอ๋อ
มันจะลูกเบอร์จะหลัดทิ้งสลัดทิ้งหมดแหละสวยๆเบอร์ทิ้งหมดแล้วสวยๆไว้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ก็คือไม่ค่อยแตกใบอ่อนใช่ไหมช่วงที่ผ่านมาคือไม่แตก
ไม่แตกไม่ได้แตกแต่กันแดดไม่ร่วง
อ๋อไม่ร่วงอ๋อ
ฉีดตัวนี้มันฉีดแก่ๆหน่อยช่วง ใบอ่อนผมจะฉีดตัวนี้ตัวเดียว
อ๋อ
ตัวนี้ผมไม่ฉีด
แล้วผสมยังไงคะผสมยังไง
ซองน้ำผลิตกัน
อ๋อหนึ่งซองน้ำพันลิตรเหมือนกัน
ตัวเดียว
แต่ใส่นี่ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียวผมอันนี้น้ำมีใส่
อ๋ออ๋อ
แล้วไคโตซานนี่ไปใส่ช่วงไหนที่ใส่ท้องมันตัวเดียว
ก็ทำใบใบจะแก่เร่งถ้าใบอ่อนมาแล้วมันอ่อนมันที่ใบจะแก่ติดขัดตัวนี้ส่งเลย
อ๋อ
นี่เทคนิคหลายอย่างครับ
อ๋อแต่ละสวนก็ถึงจะไม่เหมือนกันวิธีการก็ต่างกันไปนะคะ
เอาไม่เหมือนกัน เหมือนกัน แตกต่างกันไป
อ่า
ท่านฟังกันให้ดี
ค่ะ
และติดตามกันให้ดีว่าแต่ละสวนมีเทคนิค
ใช่ค่ะ
เหมือนกันอย่างเดียวคือใช้คู่หู
เชี่ยวโห
ใช่ค่ะ
แต่วิธีการ
อีก
ปฏิบัติ
ใครมัน
ของใครของมัน
ถูก
ซึ่งเป็นการเรียนรู้แต่ละพื้นที่ไป
ถูกค่ะถูก
ไม่เหมือนกัน
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
ถูกค่ะ
พื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เอ๊ะพี่ต่อยครับแล้วหลังจากที่เราใช้ไปเนี่ยมันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติไหมครับหลังจากเราใช้อย่างสม่ำเสมอเนี่ย
ก็ความสมบูรณ์ครับความสมบูรณ์ของต้นคือการแตกใบดีระบบรากดีเนี่ยรากดีมากเนี่ย
อืม อืม
จากรากเดิมๆจากรากผมตอนนั้นมาแห้งๆแค่นี้
ราก
อืม
ตอนนี้
ไม่ไหม้
ครับตอนนี้เท่าตีนเท่าแขนแล้วบางต้นมันเท่าขาเลยต้นน่ะรากแก้วน่ะ
อืม
รากใหญ่ขึ้น
เขาบอกว่าทุเรียนให้ดูตอนไหนคะที่จะรู้ว่าทุเรียนสวยไม่สวยดีไม่ดีเนี่ย
ตอนไหน
มีลูกแน่นอน
อ่า
ก็ตอนมีลูกแน่นอนสวยเป็นสวย
อ๋อแต่อันนี้ใบยังเป๊ะอยู่นะคะอันนี้ประมาณบ่ายอันนี้เวลาบ่ายสองนะคะ
ใบยังดีอยู่ ใบยังดี
อ่าใบ
โอ้
ใบ
ยัง
จริงด้วย
ตั้งอยู่
เป๊ะอยู่
เนี่ยเดี๋ยวไว้นั่นๆเสร็จผมจะบูมใหม่แล้วเดี๋ยวอัดใบใหม่
แล้ว
แค่นี้บูมใบใหม่
อ๋อ พอเก็บแล้วก็จะฟื้นฟูใหม่แล้วก็ทำใบใหม่ใช่ไหมคะอ๋อ
ทำใบใหม่ขึ้น ใบ ก็จะเงากว่านี้นี่แค่น้ำจิ้ม
น่าน้ำจิ้มเมื่อกี้ที่เราลองบวกลบคูณหารดูแล้วเนาะก็น่าจะได้ประมาณถ้าตันละเท่าไหร่นะแสนกว่าแล้วเนาะ 150,000 160,000แล้วเนาะช่วงนี้นะ
ครับ ครับ
ครับ
นี่เขาจะได้ 3 ตันอ่ะ
อาจารย์คิดดูนะ3 ตันกว่าก็ได้สี่อาจจะ400,000 500,000ไปดูต้นทุนสิคะอาจารย์
100 ต้น
ยาซึกไม่ถึงหมื่นหรอมั้ง
นั่นน่ะ
ยาไม่ถึงหมื่นและตัวนี้ก็ไม่ถึงหมื่น ทั้ง
30,000ได้ไหมหรือว่า20,000ประมาณนะคะประมาณนั้นหมายถึงว่าเวอร์แพนด้วยแล้วก็ปุ๋ยทางดินด้วยนะ
ก็เรานั่นน่ะ สั่งมาให้หมดเลยอยู่เยอะแค่เด้งปีหน้า
ลงทุนประมาณผมตีให้สุดๆเลยนะ
ประมาณ
ของกัน30,000อ่ะ
ประมาณ 10%
ทั้งหมด
10%
10%
ประมาณ 10%
ได้เกือบ
อืม
300,000อย่างต่ำนะ
ใช่ค่ะใช่
300,000อย่างต่ำปีแรกนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะมาดูแลมาตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่า
อืม
หลังจากดูแลอย่างสม่ำเสมอ
อืม
นะ
และใช้องค์ความรู้ที่พี่ต่อยเนี่ยนะครับได้ดูแลไปตลอดเวลา ปีนี้64กะไว้ที่ 400,000 500,000 ปีหน้ามาดูครับว่าขึ้นหลักล้านไหมปีหน้ามาดูกันนะครับ
อืม เดี๋ยวเราติดตามกันเนาะ
เราจะติดตามกันต่อเนื่องพี่ต่อยยังคงดูแลต่อเนื่องพี่ต่อยครับ
ค่ะ
ครับ
บอกพี่น้องเกษตรกรที่กำลังบางทีเนี่ยเหมือนพี่ต่อยมาเจอรากไหมเจอใบร่วงเป็นก้านธูปเป็นอะไรต่างๆใบไม่สวยเลยเนี่ย แล้วก็อยากได้ลูกอย่างนี้บ้างเนี่ยพี่ต่อยช่วยบอกพี่น้องเกษตรกร
ตัวนี้นะครับแทนคู่หูมหัศจรรย์เลยครับเนี่ยแน่นอนเลยครับ ผมใช้มาหลายปีแล้วครับก็โอเคครับ แนะนำทุกคนใช้ได้เลยครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครครับโอเคครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะครับ <laughs> สั้นๆนักปฏิบัติผู้ที่ปฏิบัติจริงมักจะพูดสั้นๆ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจความมั่นใจเนี่ยว่าบอกไปแล้วไม่ต้องพูดซ้ำเพราะ
ครับ ไม่ต้องพูดมากครับ
ไม่ต้องพูดมากใช่ไหมครับ
อืม
ลองท้าพิสูจน์ได้ครับใครไม่เชื่อท้าพิสูจน์ได้เลย
นานให้มาดูที่นี่ได้ไหมคะ
นั่นไงครับ
ได้ครับได้เลยครับ
ได้มาดูสวนลิงได้
มาที่นี่ได้เลยนะครับ มาดูที่นี่ครับหรือจะเจอพี่ต่อยที่ไหนก็เข้าไปสอบถามกันได้
ครับครับ
เพราะนี่คือของจริงพิสูจน์ได้จริงสถานที่จริงนะครับแล้วที่สำคัญคนมีองค์ความรู้จริงปฏิบัติมาเป็นระยะเวลายาวนานวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงเกษตรพร้อมด้วยพี่ต่อยนะครับก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนโอกาสหน้าผมจะไปดูผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการใช้คู่หูในลำดับต่อไปวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ เย้